สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาซุปตาร์ฝั่งซีรีส์วาย girl love ของไทย อย่างหลิงหลิงและออม ได้เข้าร่วมงาน Paris Fashion Week 2025 เพื่อเข้าชมแฟชั่นโชว์ของ Dior Collection Autumn Winter โดยหลิงหลิงมาในชุดเดรสแจ็คเก็ตสีดำจาก Dior match กับถุงมือยาว พร้อมถือกระเป๋า Lady Dior ด้วย ส่วนออมก็มาในโทนสีเบจสวมเดรสจาก Dior Mix and Match กับถุงมือยาวเหมือนกัน ส่วนกระเป๋าก็ถือ Dior Lady D Joy และหลายคนคงรู้กันดีว่าหลิงหลิงและออมเป็นคู่จิ้นซีรีส์วายแนว girl love ไทยที่ดังมากๆ โดยเฉพาะในประเทศจีน ถ้าใครเล่นโซเชียลจีนจะเห็นว่ามีโพสต์เกี่ยวกับหลิงออมเยอะมากๆ คนจีนเขาสุดจะ crazy เลยแหละ งาน Paris Fashion Week เนี้ยมันก็สะท้อนให้เห็นถึงความสำเร็จของวงการบันเทิงของไทยเหมือนกันนะคะ ที่ทำให้ศิลปินสามารถไต่เต้าได้ขึ้นไปถึงระดับ Asia จนทำให้แบรนด์ดังระดับโลกอย่าง Dior เห็นถึงความคุ้มค่าในการเชิญหลิงและออมไปงาน Paris Fashion Week เพื่อเพิ่มการรับรู้และขยายการเข้าถึงตลาดแฟชั่นใน Asia และดูกระแสตอบรับจากในคลิปสิ มีคนมุงเต็มไปหมด บางคลิปมีแฟนคลับชาวต่างชาติตามไปถึงหน้างาน ลุมส่องซุปตาไทยกันชุลมุน จนว่ากันว่ากระดาษที่แฟนๆยื่นให้ไปจิ้มตาพี่บอดี้การ์ดเลยโถขวัญเอ้ยขวัญมา ดูหน้าสิ ทั้งหลิงทั้งออมทำหน้าตกใจกันมากๆเลย แต่แฟนๆก็ยังคงตะโกนลิงออมลิงออมลิงออมกันไม่หยุด ลองฟังดูสิคะ เห็นไหมล่ะ แฟนคลับรักเวอร์ ดังจริงอะไรจริง แต่คราวหลังก็ระวังเบ้าตาคนอื่นด้วยนะเตง และอย่างที่แอดบอกไปว่าในประเทศจีนทั้งหลิงและออมดังมากๆ ซุปตาคนโปรดออกงานทั้งที โซเชียลจีนก็ลุกเป็นไฟเลย บรรดาแฟนๆชาวจีนออกมาโพสต์ออกมาคอมเมนต์กันเพียบ เราก็ไปดูกันว่าพวกเขาคอมเมนต์กันไว้ว่ายังไงบ้าง คนแรกก็บอกว่าสองคนนี้เริ่มดูเหมือนคนรักกันมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว คนต่อไปดูเหมือนออมจะรู้สึกประหม่านิดหน่อยนะ ไม่เป็นไร ออกงาน fashion week สัก2-3ครั้ง เดี๋ยวก็ชินไปเอง ดูเหมือนวันนี้คุณคงมีแฟนๆไปหาเยอะมากเลยใช่ไหม คนต่อไปก็พูดถึงกรณีที่สองสาวเป็นห่วงพี่บอดี้การ์ดที่เจ็บตานะคะ เป็นคนดีมากเลย ใส่ใจความปลอดภัยของคนรอบข้างด้วย ถึงแม้จะเป็นบอดี้การ์ดที่ไม่รู้จักก็ตาม เม้นต่อไปนะคะ จากการใส่ใจเล็กๆน้อยๆนี้ เราจะเห็นว่าหลิงหลิงเป็นคนดีมาก ฉันชอบคนดีนะ และฉันก็ภูมิใจในตัวเธอมากจริงๆ คนต่อไปก็วีนว่าพวกคนจีนสุภาพหน่อยเถอะ ปฏิบัติตามกฎกันหน่อยจะได้ไหม ไปตะโกนเสียงดังกันมากเลย คนต่อไปบอกว่าแฟนๆที่รักทุกคนช่วยปกป้องคนที่คุณชื่นชอบด้วย อย่าทำให้พวกเขาเดือดร้อน คุณจะไปขอลายเซ็นท่ามกลางคนจำนวนมากแบบนี้ได้ยังไง คิดแบบมีเหตุผลกันหน่อยสิ ถ้าพวกเขาล้มลงมันจะเกิดอะไรขึ้น คนต่อไปก็สงสัยว่าเธอพูดจีนได้ไหม ทำไมฉันไม่เคยเห็นเธอพูดภาษาจีนเลย แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่าพูดได้สิ หลิงหลิงเป็นคนฮ่องกงเชื้อสายจีน เธอเติบโตมาในฮ่องกงนะ อีกคนก็มาตอบกลับว่า หลิงเติบโตมาในฮ่องกงจนอายุ 17 ปี พูดสำเนียงกวางตุ้งพื้นเมืองได้ สำเนียงแมนดารินก็ดีมากเลย เม้นต่อไปได้ยินเสียงแฟนคลับผู้ชายตะโกนเรียกด้วย รู้สึกไม่ค่อยชินเลยแฮะ เม้นต่อไป หลิงหลิง ลูกครึ่งไทยจีน เทพธิดาฮ่องกง ทั้งสวยทั้งเท่เลย เป็นลูกหลานมังกร อบอุ่นเหมือนฤดูใบไม้ผลิ คนต่อไปก็บอกว่า หลิงหลิงดูเหมือนเป็นคนละคนเลย สวยขึ้นกว่าปกติมาก คนต่อไปก็บอกว่า ออมดูคล้ายดาราเกาหลีที่ชื่อซองฮเยเคียวสมัยสาวๆเลยเนาะ เม้นต่อไปนะคะ โอ้โห สวยมากเลย ที่สำคัญดูเป็นธรรมชาติด้วย คนต่อไปก็บอกว่า สวยกันเกินไปแล้ว มีคนหน้าตาดีขนาดนี้อยู่บนโลกใบนี้ได้ยังไงกัน คนต่อไปนะคะ เหมือนออมเกิดมาพร้อมกับแฟชั่นเลยอะช่างเป็นความเก๋ไก๋อย่างแท้จริง เม้นต่อไปบอกว่า หลิงหลิงสวยจังเลย ทุกคนส่งเสียงเชียร์หลิงหลิง แล้วเธอก็ขี้อายด้วย น่ารักจัง คนต่อไป ออมเกิดมาพร้อมกับความเป็นธรรมชาติ ส่วนสาวฮ่องกงก็มีเสน่ห์มาก คนต่อไปบอกว่า หลิงหลิงสวยมากเลย ทั้งรูปร่างหน้าตา ทั้งอุปนิสัย เธอช่างสมบูรณ์แบบจริงๆ คนต่อไปนะคะ หลิงหลิงพูดภาษาอังกฤษเก่งมากเลย ฉันตกหลุมรักเธออีกรอบแล้ว คนต่อไปก็ถามว่า งานระดับอินเตอร์แบบนี้สามารถใส่ชุดไทยได้ไหม เม้นต่อไป แม่สาวผมบลอนด์มีเสน่ห์มากเลย คนต่อไปนะคะ น่าอิจฉาจัง ฉันยังไม่เคยเห็นตัวจริงสักที แต่ฉันเคยได้ยินมาว่าเธอสวยมากๆ คนต่อไป เจ้าหลิงหลิงของฉันกลายเป็นดาราดังไปแล้ว ไปเปล่งประกายอยู่ที่ปารีส คนต่อไปก็บอกว่า หวังว่าทุกคนจะรู้จักเธอมากขึ้น และแฟนๆ ก็จะรักเธอมากขึ้น แล้วก็ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นด้วย เม้นต่อไปนะคะ วันนี้เป็นวันที่ทางโลกจะได้รู้จักคุณ คนต่อไปก็บอกว่า ฉันเคยไปเจอหลิงหลิงแบบตัวจริงมาครั้งหนึ่งแล้ว เธอสวยมากเลยจริงๆนะ ความสวยของเธอไม่สามารถถ่ายทอดออกมาเป็นรูปภาพได้ เธอไม่ค่อยขึ้นกล้องเลยอะฉันคิดว่าขนาดตอนที่เธอไม่แต่งหน้า เธอก็สวยที่สุดเลย คนต่อไปโปรดให้ความเอาใจใส่สาวน้อยออมกรณพัฒน์ของพวกเราด้วย เธอเกิดเมื่อปี 2002 และเพิ่งเข้าร่วมงาน Paris Fashion Week เป็นครั้งแรก คนต่อไปนะคะ ใครก็ตามที่มีสายตาเฉียบแหลม บอกได้เลยว่าเขามีเชื้อสายจีน คนต่อไปก็บอกว่าการได้มองดูใบหน้าหล่อๆของสองคนนี้ทุกวันทำให้ฉันรู้สึกผ่อนคลายทั้งกายและใจ สบายตามากเลย คนต่อไป ทุกๆ ครั้งที่ฉันเห็นเจ้าลิงหลิงเริ่มก้าวหน้าขึ้นทีละเล็กทีละน้อย แล้วก็เริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ มันให้ความรู้สึกเหมือนฉันเห็นลูกสาวตัวเองโดดเด่นมากขึ้นเรื่อยๆเลย ถึงแม้ว่าฉันจะยังไม่มีลูกก็ตาม แต่พอเห็นเธอเป็นแบบนี้ ฉันก็เลยกลายเป็นแฟนคลับแบบแม่ของเธอไปโดยปริยายเลย เม้นต่อไปนะคะ คราวนี้ทำเอาผู้คนจับตามองกันใหญ่เลย เธอมีปฏิกิริยาแบบดาราดังแล้ว แถมยังมั่นใจมากขึ้นด้วย ตอนแรกฉันนึกว่าเธอจะประหม่ามากซะอีก แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่า ฉันคิดว่าฉันคงกังวลเกิน แล้วก็ยังกังวลเรื่องการแต่งหน้าด้วย ความกังวลฉันเสียเปล่ามาก เป็นอะไรที่น่าแปลกใจจริงๆ เม้นต่อไปนะคะ นี่อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เข้าใจกันมากขึ้น จริงๆ แล้วพวกเขาเป็นคนประเภทเดียวกัน ใจดีแล้วก็จริงใจมาก นี่ถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงไปได้ไกลขึ้นเรื่อยๆ ออกจากประเทศไทยไปสู่ระดับโลกเลย พวกเขาเป็นห่วงเป็นใยคนรอบข้างที่ต้องการความช่วยเหลือ เป็นตัวอย่างว่าบุคคลในสังคมควรทำตัวยังไง ยิ่งมีชื่อเสียงมากเท่าไหร่ ความรับผิดชอบก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น หวังว่าแฟนๆ ทุกคนที่ชื่นชอบพวกเขาก็จะใจดีแล้วก็จริงใจเหมือนกันนะ คนต่อไปเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นแฟนคลับพวกเธอ ฉันรักพวกเธอมากๆเลย คนสุดท้ายก็พูดถึงเหตุการณ์ที่หลิงออมเป็นห่วงบอดี้การ์ดเหมือนกันนะคะ เธอบอกว่าหลังจากที่เห็นวงการบันเทิงจีนมาเยอะแล้ว ถือว่าหายากจริงๆนะ บอกได้เลยว่าวงการบันเทิงไทยยังคงน่าอยู่ เป็นยังไงบ้างคะกับคอมเมนต์ feedback ของแฟนๆหลิงออมจากประเทศจีน กระแสดีไม่มีตกเลยเนอะ ก็ทั้งคู่อ่ะเคมีเข้ากันดีสุดๆ เล่นละครด้วยกันเรื่องแรกก็กระแสฮอตระเบิดตุ้มขนาดนี้แล้ว และเห็นว่าเร็วๆนี้จะมีผลงานเรื่องใหม่ร่วมกันด้วยนะคะ เป็นซีรีส์วายแนว Girl Love เหมือนเดิม ชื่อเรื่องว่าเพียงเธอหรือ Only You the Series แล้วก็ยังมีงานแฟนมีตติ้งอีกหลายประเทศเลย ทั้งฮ่องกง มาเก๊า แล้วก็ฟิลิปปินส์ บอกได้เลยว่าตอนนี้วงการบันเทิงไทย โดยเฉพาะวงการซีรีส์วายเนี่ย ไม่มีใครมาฉุดรั้งประเทศไทยได้แล้ว แต่ทุกคนล่ะคะ คิดว่าการออกงานระดับโลกของนักแสดงซีรีส์ไทยเป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์บอกกันให้รู้หน่อยนะคะ ก่อนปิดคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ เอาไว้เจอกันใหม่ topic หน้า สวัสดีจ้า